ได้เซียงจี้หมูมันครึ่งโลเด้อพี่น้องเอ้ย จะเอามาลาบเด้อพี่น้องเด้อเซียงจี้หมู เอาไปลวก เอาไปทำให้สุกเด้อพี่น้องเด้อทำให้สุกแล้วก็ค่อยมา ปรุงเด้อพี่น้องเด้อ ลาบเซียงจี้พี่น้อง เอาพริกป่นลงไปเลยพี่น้องเด้อ ตามด้วยผงนัวเด้อพี่น้องเด้อ ผงนัว ตามด้วยข้าวคั่วเด้อพี่น้องเด้อ เด้อพี่น้องข้าวคั่ว ข้าวคั่วแล้วก็ ขาดไม่ได้คือมะนาวเด้อพี่น้องเด้อบีบมะนาวไป ให้รสชาติมัน หอมๆแซ่บๆเลยพี่น้อง โคเล่เลยพี่น้องสิ น้ำปลามาหน่อยดูพี่น้อง น้ำปลาลงไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเค็มพี่น้อง ออกกลิ่นหอมเลยพี่น้องเอ้ย ลาบเซียงจี้หมู แซ่บๆ ตามด้วยหอมผักชีเด้อพี่น้องเด้อ หอมลูกโดดหอมผักชีพี่น้อง หอมซอยลงไป แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ ทำแบบมัน แซ่บๆหอมๆเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆสุกเสร็จแล้วก็ตักเสิร์ฟ ลาบเซียงจี้หมูเด้อพี่น้องเอ้ย ลาบเซียงจี้หมูแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย น่าทานมากพี่น้อง เด้อพี่น้องมาแซ่บนำพี่อ้วนแซ่บๆนำกันจวดๆเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บๆสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชม เป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับเนาะที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยร่ำรวยกันทุกคนทุกภาคปากไก่แข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้ลาบเซียงจี้หมูเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย เครื่องแน่นๆเลยพี่น้องใส่ลูกโดดพร้อม มีหอมมีผักกาด มีสะเดาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อสะเดาพี่น้อง สะเดาไม่แอมน้ำพี่น้องสะเดา สะเดามาแก้มมีพริกมีลูกโดดพี่น้องข้าวสวยพี่น้องมา ทางไกลทางไกล มาลองกินดูแซ่บๆดูกับพี่อ้วนดู แซ่บมากเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บมาก ลาบเซียงจี้หมู อร่อย มาเด้อทางไก่ทางไก่พี่น้องแซ่บนะพี่อ้วน ลองดูลองทำดูเด้อพี่น้องเด้อ สะเดา โอ้ครึ่งเม็ดออกหูเลยพี่น้องจดเลย พริกน้อยๆนี่เผ็ดคักพี่น้อง วิธีการก็คืออันเอามาแล้วเอามาปาดออกดีๆล้างน้ำเกลือเด้อพี่น้องเด้อ เอามาล้างน้ำเกลือที่นี่ก็ เอาไปทำให้เขาสุกเลยพี่น้อง แต่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปเด้อพี่น้องเด้อต้มน้ำให้เดือดเอาลงไปเลย แล้วก็เอามาลาบสุดยอด ไม่มีข้าวดอกพี่น้องแซ่บ มีแต่ข้าวเดียวหมดพี่น้อง ตอนเนี้ย ใส่เครื่องกันเนี่ยเราแซ่บเลยแหละพี่น้องเอ้ย เครื่อง โอ้เผ็ดเครื่องลูกโดด ผมอำลำ ลูกโดดหลายพี่น้อง เผ็ด ไม่เผ็ดก็ไม่แซ่บพี่น้องเอ้ย ร่ม แซ่บมาก เดี๋ยวพี่อ้วนกินต่อนะครับเนาะ มันจะยาวเกินไปนะครับเนาะ พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเลยครับ ลาแล้วครับ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อ ร่ำๆรวยกันทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ สวัสดีครับผม